สวัสดีครับตอนนี้คุณอยู่กับรายการ PunPlaG และอยู่กับผมครับพันบันบาจีครับผม ในวันนี้ครับผมจะมาซื้อกันดั้มตัวใหม่กันนะฮะเนื่องจากเพิ่งผ่านวันที่1วันหวยออกมานะฮะผมถูกหวยเหรอไม่ ได้ซื้อ
I will remember you.
เราพูดต่อใหม่ไม่เกี่ยวกันนะฮะแต่ว่าวันนี้ผมจะมาซื้อกันดั้มตัวใหม่สักตัวหนึ่งนะครับผมแต่ว่าในที่นี้ผมไม่รู้ว่าจะเลือกกล่องไหนดีนะครับผมเลยมีเกมสนุกๆมาเล่นให้ทุกคนได้ดูในวันนี้ครับผม ซึ่งเกมนั้นนะฮะผมจะเลือกกันดั้มมา8ตัวนะครับและผมจะใช้เจ้าวงล้อที่ผมประดิษฐ์ขึ้นมาเองแบบขำๆนะครับมาสุ่มกันว่า ใน8ตัวนั้นน่ะผมจะได้ตัวไหนโดยกติกาผมจะค่อยๆคัดออกทีละตัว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  จนถึงตัวสุดท้ายและผมจะจ่ายตังค์ซื้อตัวนั้นนะครับผมทีนี้หน้าตาวงล้อมันจะประมาณนี้ฮะ นี่คือวงล้อที่ง่อยๆที่ผมทำขึ้นมานะครับมันจะมี8ตัวด้วยกันนะครับซึ่งใน8ตัวนั้นมันจะมีตัวอะไรบ้างนะฮะมันจะมีโมจีน2ซึ่งเป็นความเลวร้ายมากและผมหวังว่าจะไม่ได้มันในคลิปนี้และไม่รู้ทำทำไม <laughs> นะครับแล้วก็จะมีจิมนะครับเป็นจิมกากๆเลยตัวหนึ่งนะฮะแล้วก็มีดับเบิลโอนะครับแล้วก็มีบาบาทอสนะครับมีแอสตานะครับแล้วก็มีจูลิต้านะครับแล้วสุดท้ายก็จะมีชื่ออะไรว่าจำไม่ได้รูปอันนี้แหละนะครับก่อนจะหมุนนะฮะคือผมมีเล็งในใจและ2ตัวที่อยากจะได้ก็คือเจ้าจูลิต้านะครับกับเจ้าดับเบิลโอ กับตัวที่โคตรไม่อยากจะได้มีอยู่3ตัวคือจิมแล้วก็โมจีนอีก2นั่นคือสิ่งที่เลวร้ายมากมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ผมตื่นเต้นมากเลยนะพร้อมนะ1 2 3ตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะ ตัวอะไรอะ ตัวที่ต้องออกตัวแรกก็คือ จิมออกเป็นตัวแรกนะฮะจิมออกไปแล้ว ไอ้เหี้ยดีใจกูไม่อยากได้มึง มา โมจีน่าจะออกก่อนนะ โอเคมาจิมออกไปแล้วนะทีนี้ออกไป ดู หยุด เชี่ย ตัวอะไรวะ ขอเลยโมจีนออก โมจีนออกโมจีนออกโมจีนออกจีนออกจีนออกไปแล้วจีนออกไปแล้วจีนออกตัวหนึ่งแล้ว รอบที่3ไป หยุด อี ตัวอะไรวะกูไม่รู้เลยตัวอะไรวะ1 2นี่แหละนี่แหละ1 2 3จุ๊บตัวอะไร Double O ออก Double O ออกไปแล้ว อย่างน้อยผมก็ยังมีจูริต้าที่ผมอยากได้ผมหวังว่าผมจะได้ตัวนั้น จีนออกไป จีนออกไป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  ผมไม่รู้เลยว่ามันชี้อะไร แต่ผมขอให้มันจีนนะครับ ขอให้เป็นจีนจีนจีน จีนออกแล้ว โอ้จีนออกไปแล้ว ทีนี้มาดูกันว่าเหลือตัวอะไรบ้างนะฮะตอนนี้มันเหลือ จูริต้าที่ผมอยากได้นะแล้วก็แอสตาเรดเฟมซึ่งจริงๆส่วนตัวไม่ค่อยอยากจะได้เรดเฟมเท่าไหร่เพราะว่า มันมีแล้ว <laughs> แล้วก็จะมีบาบาทอสบาบาทอสก็มีแล้วก็ไม่ค่อยอยากจะได้เท่าไหร่แล้วก็มีไอ้มังกรมังกรนี่ถูกสุดซึ่งต้องพูดตรงๆว่าก็ไม่อยากได้เหมือนกันก็ถือว่าเรามาดูกันว่าผมกับจูริต้า จะได้ของรักกันไหม มาเลยแค่4ตัวเท่านั้น1 2 3จูริต้าอย่าออกจูริต้าอย่าออก ออกไหม ขี้กูจะออกแล้วตัวมังกรออกดีเลยออกไปสักทีกูไม่อยากได้มึง ทีนี้3ตัวสุดท้ายนะฮะ3ตัวสุดท้าย ทุกคนครับ มันเหมือนการสุ่มกาชาผมรู้ทุกคนก็หวังว่าให้ผมเจ๊งแต่แน่นอน ผมมากับดวงจูริต้าแอสตาออกแอสตาออกแอสตาออก มั่นใจแอสตาเรดเฟมออกแน่นอน โล่งๆใช่ไหม มั่นใจแอสตาเรดเฟมออกแน่นอน
แน่นอน
เหมือนอกหักอะ เหมือนอกหักเลย ตอนนี้เซ็งละ ถ้าอย่างน้อยอะถ้าได้นะเอาเรดเฟม มั่นใจแอสตาเรดเฟมออกแน่นอนเรดเฟมก็ได้วะหมุนใหม่ขอเป็นเรดเฟม เรดเรด เรดเฟมไม่ใช่เรดเฟมบาบาทอสออก บาบาทอสออกไปแล้วแปลว่าเหลือตัวสุดท้ายคือ ผมได้ แอสตาเรดเฟมครับและผมจะซื้อมันเดี๋ยวนี้จ้ะ นี่ก็ผ่านไป3วันแล้วฮะของก็มาส่งเป็นที่เรียบร้อยครับกับที่ผมสุ่มได้เฟรมแอสเทนะครับมาเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในดีกว่าเนาะ แกะด้วยรุนแรงมาก โอเค ก็สั่งจริงสุ่มจริงนะครับโอเคครับก็คลิปประมาณเท่านี้ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าการที่เราจะซื้อกันดั้มสักตัวเนี่ยแล้วมาลองเล่นอย่างนี้ดูเฮ้ยมันน่าสนุกดีเพื่อนๆก็ลองดูนะครับแล้วก็คอมเมนต์ใต้ล่างนะสำหรับวันนี้ครับรายการ PunPlaG ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากๆนะครับที่รับชมจนจบนะครับและคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ